ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครังห้วงน้ำเต็มด้วยน้ำย่อมยังสมุทรสาครให้เต็มเปี่ยมฉันใดเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติทานที่ได้ยกให้แล้วแต่มนุษย์โลกนี้ย่อมสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายฉันนั้นนี่ ยะถาเนี่ยก็มีปรากฏอยู่ในพระสูตรนี้เหมือนกัน อยู่ในพระสูตรนี้ อันนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นบทที่ยาวพระท่านก็เลยนิยมมาสวดตัดตอนตั้งแต่ตรงนี้ไปเนี่ย นิยมสวดตั้งแต่นี้เป็นต้นไป คือถ้าศพหรือทำบุญที่ มีผู้ตายยังไม่ได้เผาพระก็จะเริ่มต้นด้วยคำว่าอาทาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสขาจะเมจะไม่ได้สวดแต่เริ่มต้นพระสูตรตามที่หลวงพี่ขยายความมานะซึ่งปัจจุบันนี้มันก็เหมาะก็สมกันก็คือโยมก็บอกว่ามันต้องสวดยาวเท่าไหร่หลวงพี่นะเสียเวลาโยมก็รีบกลับพระก็บอกเออดีเหมือนกันโยม อาตมาก็จะได้ไม่นั่งนานก็เลยพากันตัดตอนลงมาจากพระสูตรยาวๆก็เลยตัดมาท่อนนี้ ท่อนนี้ก็ถือว่าเป็นท่อนที่สำคัญถ้าศพยังอยู่ถ้ายังไม่ได้เผาพระก็เมื่อสวดยถาสัพพีเสร็จก็จะเริ่มต้นขึ้นตรงนี้เลยว่าอาทาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสขาจะเม บุคคลมาระลึกถึงอุปการะอันท่านได้ทำแล้วแก่ตนในการก่อนว่า ผู้นี้ได้ให้สิ่งนี้แก่เราผู้นี้ได้ทำกิจนี้แก่เราผู้นี้เป็นญาติมิตรเป็นเพื่อนของเราดังนี้ เปตานังทักขินังทัชชาปุเพกตะมนุสรัง ก็ควรให้ทักษิณาทานเพื่อผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว นะหิลุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนาการร้องไห้ก็ดีการเศร้าโศกก็ดีหรือว่าการล่ำไรลำพันธ์อย่างอื่นก็ดีบุคคลไม่ควรทำทีเดียวเนี่ยท่านก็บอกเอาไว้ชัดเจนว่ามันลึกนึกถึงคุณความดีของญาติสนิทมิตรสหายที่ท่านทำความดีไว้กับเราคนนี้เป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเป็นปู่เป็นย่าเป็นอาเป็นต่างๆนะโอ้ยคอยช่วยเหลือเขา พอระลึกนึกถึงอย่างนี้ทำยังไงก็ให้ทำบุญไปให้อย่าไปร้องห่มร้องไห้พูดง่ายว่าน้ำตามันไม่สามารถที่อุทิศส่วนกุศลไปได้นะร้องไห้7 วัน 7 คืนตาบูดตาบวมโอ้เสียสุขภาพแถมคนตายก็เศร้าโศกตามอีกไม่ได้บุญได้กุศลอีก พระพุทธเจ้าก็บอกว่าอย่าไปร้องห่มร้องไห้เลยอย่าไปลำพิไรลำพันเลยเรารู้หลักแล้วนี่ถ้าระลึกนึกถึงผู้ตายเมื่อไหร่ก็รีบทำบุญไปให้ณตังเปตานมัฏฐายะเพราะว่าการร้องไห้เป็นต้นไม่เป็นประโยชน์แก่ญาติทั้งหลายผู้ละโลกนี้ไปแล้ว เอวังติฏฐันติยาตโยญาติทั้งหลายย่อมตั้งอยู่อย่างนั้นท่านบอกมันไม่ช่วยเหลือได้เลยนะเป็น วิญญาณเหเล่ร่อนยังไงก็เป็นอยู่อย่างนั้นอ่ะเพราะว่าน้ำตามันช่วยไม่ได้ถ้ารู้จักหลักก็คือรีบทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ซะ นี่ถ้าศพยังอยู่ก็จะสวดเริ่มต้นมาตรงนี้แต่ถ้า ศพนั้นตายเผาไปแล้วนะเผาไปแล้ว หรือทำบุญอุทิศส่วนกุศลครบรอบประจำ7 วัน 7 วัน100 วัน7 วัน50 วัน100 วันหรือ ที่ เผาศพไปแล้วทำบุญประจำปีทำบุญกระดูกอะไรเงี้ยพระท่านก็จะเริ่มสวด เริ่มต้นจากอายัญจะโขทักขินาทินนาอันนี้เป็น ความรู้สำหรับพระที่ท่านสวดด้วยนะว่าถ้าศพยังอยู่ก็จะเริ่มต้นกันที่อาทาสิเมอากาสิเมแต่ถ้าศพไหนที่เผาไปแล้วก็จะมาเริ่มต้นกันว่าอายัญจะโขทักขินาทินนา อายัญจะโขทักขินาทินนาก็ทักษิณานุปทานนี้แหละอันท่านให้แล้วสังคัมหิสุปฏิติตาประดิษฐานไว้ดีแล้วในสงฆ์ท่านบอกไว้ชัดเจนว่ามันต้องทำในสงฆ์นะทำในสงฆ์ในทำเป็นสังฆทานนี่แหละ ทีฆรตังหิตายัสสะฐานโสอุปกัปปติ ย่อมสำเร็จประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วนั้นตลอดกาลนานตามฐานะ โสยาติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโตญาติธรรมนี้นั้นท่านได้แสดงให้ปรากฏแล้วเปตานปูชาจักตาอุลาลาและการบูชาอันยิ่งท่านก็ได้ทำแล้วแก่ญาติทั้งหลายผู้ละโลกนี้ไปแล้วพลัญจะภิกขูนะมนุปทินนังกำลังแห่งภิกษุทั้งหลายชื่อว่าท่านได้เพิ่มเติมให้แล้วเห็นไหมคือเนี่ย เราได้ทำบุญให้ทาน พระภิกษุสงฆ์ท่านก็มีกำลังในการที่จะศึกษาเรียนรู้ธรรมะในการที่จะสวดสาธยายในการที่จะปฏิบัติธรรม พลัญจะภิกขูนะมนุปทินนังกำลังแห่งภิกษุทั้งหลายชื่อว่าท่านให้เพิ่มแล้วด้วยตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติบุญไม่น้อยท่านได้ขวนขวายแล้วดังนี้แหละ ท่านบอกโอ้โหเป็นบุญไม่น้อยทีเดียวนะที่ผู้กระทำบุญ แม้ทำเพื่ออุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วแต่บุญนั้นเกิดขึ้นกับตัวเราก่อนกับผู้ที่ทำก่อนอย่างมหาศาลผู้ที่ล่วงลับนั้นท่านก็จะได้จากบุญแห่งการอนุโมทนาและพอทำเสร็จแล้วบางคนหวงกลัวบุญจะไม่กลัวตนเองเนี่ยถ้าอุทิศส่วนกุศลไปให้กับผู้ที่ล่วงลับแล้วกลัวบุญตนเองจะหมดอย่าไปคิดอย่างนั้นอุทิศไปเถิดนะบุญยิ่งเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆอย่าไปคิดว่าบุญมันจะหมดนะ งานอวมงคลหรืองานที่เกี่ยวกับงานศพงานตายประเภทนี้ซึ่งเราได้ขยายความให้ฟังไปเรียบร้อยทั้งฝ่ายมงคลงานอวมงคล แต่มันก็มีบทพิเศษพิเศษที่ จะใช้ในกรณีพิเศษจะยกตัวอย่างมาอย่างเช่น อัคคปสาทสูตร ในอังคุตตรนิกายจตุกนิบาตว่าด้วยความเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศอันนี้ก็เป็นการให้พรในกรณีพิเศษอีกเหมือนกัน มีที่มาที่ไปอย่างไรภิกษุทั้งหลายความเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ4ประการนี้ความเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ4ประการอะไรบ้างคือ 1 สัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีเท้ามีสองเท้ามีสี่เท้าหรือมีเท้ามากก็ตามมีรูปหรือไม่มีรูปก็ตาม มีสัญญาไม่มีสัญญาหรือมีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ก็ตามมีประมาณเท่าใดตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเรากล่าวว่าเลิศกว่าสัตว์ มีประมาณเท่านั้นบุคคลผู้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าชื่อว่าเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศและวิบากที่เลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ ดังนั้นน่ะคนเราจะเลื่อมใส ใน4ประการนะหนึ่ง ในบรรดาสัตว์ทั้งหลายในโลกเนี้ย ท่านบอกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าเป็นผู้เลิศและบุคคลใดก็ตามเลื่อมใสในผู้เลิศก็คือพระพุทธเจ้านั้นก็จะได้ผลบุญอันเลิศแก่บุคคลนั้น 2ธรรมที่ผูกปัจจัยปรุงแต่งมีประมาณเท่าใดอริยมรรคมีองค์8เรากล่าวว่าเลิศกว่าธรรมเหล่านั้นบุคคลผู้เลื่อมใสในอริยมรรคมีองค์8ชื่อว่าเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศและวิบากที่เลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศนั้น ดังนั้นเนี่ยบรรดาธรรมะนะที่คำสอนต่างๆเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นถือว่าเป็นเลิศแล้วธรรมะที่ว่าเป็นเลิศนั้นก็คืออริยมรรคมีองค์8ถ้าเราเข้าใจ แล้วก็เลื่อมใสปฏิบัติตามอริยมรรคองค์8ท่านก็บอกว่าจะได้ผลอันเลิศได้ผลดีของการปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8นี้มรรคเนี่ยมันก็จะมีทั้งมรรคเบื้องต้นมรรคท่ามกลางมรรคเบื้องปลายซึ่งเราค่อยๆฟังค่อยๆศึกษาขยายความกันไป อย่างที่3ธรรมที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งหรือธรรมที่ไม่ถูกปัจจัยปรุงแต่งมีประมาณเท่าใดวิราคะความคลายกำหนัดคือความส่างความเมาความดับความกระหายความถอนอะไรความตัดวัฏฏะความสิ้นตัณหาความคลายกำหนัดความดับทุกข์นิพพานเรากล่าวว่าเลิศกว่าธรรมทั้งเหล่านั้นบุคคลผู้เลื่อมใสในวิราคะธรรมชื่อว่าเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศและวิบากที่เลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศนั้น ดังนั้นเนี่ยบรรดาธรรมทั้งหลายพระพุทธเจ้าก็บอกว่า สิ่งที่เลิศเนี่ยนะ ก็คือ การคลายความกำหนัดยินดีความมัวเมาต่างๆแล้วก็ พระนิพพานเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกไว้ชัดเจนว่าเป็นเลิศในธรรมทั้งหลายเหล่านั้น คือวัตถุประสงค์การสร้างบารมีการทำความดีของเราก็เพื่ออะไรก็เพื่อไปสู่มรรคผลนิพพานการจะไปสู่มรรคผลนิพพานได้ก็ต้องคลายกำหนัดต้องหมดอาสวะกิเลสนี่เป็นสิ่งที่ถ้าเราเลื่อมใสในพระนิพพานก็จะทำให้เรามีผลเขาเรียกว่ามีวิบากมีบุญเกิดขึ้นอย่างมหาศาลเหมือนกัน สี่หมู่ก็ดีคณะก็ดีมีประมาณเท่าใดพระสงฆ์สาวกของตถาคตได้แก่อริยบุคคล4คู่คือ8บุคคลพระสงฆ์สาวกของวิภาคนี้เป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวายควรแก่ก้อนรับควรแก่ทักษิณาควรแก่การทำอัญชลีเป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลกเรากล่าวว่าเลิศกว่าหมู่คณะเหล่านั้นบุคคลผู้เลื่อมใสสงฆ์ชื่อว่าเลื่อมใสยิ่งในสิ่งที่เลิศและวิบากกรรมที่เลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศภิกษุทั้งหลายความเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ4ประการนี้แหละดังนั้นเนี่ยบรรดาหมู่คณะเจ้าหมู่เจ้าคณะหรือผู้ เป็นนักบวชทั้งหลายพระพุทธเจ้าสรรเสริญ สงฆ์สาวกของพระองค์นะก็เรียกว่าอริยบุคคล4คู่แจ8จำพวกนั่นแหละตั้งแต่โสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลสกิทาคามิมรรคสกิทาคามิผลอนาคามิมรรคอนาคามิผลอรหัตมรรคอรหัตผลเนี่ย ถ้าบอกนี่พระสงฆ์นี้ได้ชื่อว่าเป็นผู้เลิศดันดาหมู่คณะทั้งหลายบุคคลใดก็ตามที่เลื่อมใสในพระสงฆ์ถือว่าเลื่อมใสในผู้เลิศบุญก็เกิดขึ้นอย่างมหาศาลเหมือนกันอันนี้ การเลื่อมใส4ประการ จากนั้นพระองค์ก็ตรัสสรุปเป็นพระคาถาเราเรียกกันว่าอัคคปสาทสุตตคาถา ใช้สวดอนุโมทนาในการถวายทานกรณีพิเศษเช่นสลากภัตสังฆทานเป็นต้น ในบทนี้ท่านว่ายังไงบ้าง อัคคโตเวปสันนานังอัคคธัมมังวิชานตังเมื่อบุคคลรู้จักธรรมอันเลิศเลื่อมใสแล้วในความเป็นของเลิศอัคเคพุทเทปสันนานังเลื่อมใสแล้วในพระพุทธเจ้าผู้เลิศ ทักขิไนเยอนุตตเรทรงเป็นทักขิไนยบุคคลผู้ยอดเยี่ยมอัคเคธัมเมปสันนานังเลื่อมใสแล้วในพระธรรมอันเลิศ วิราคูปสเมสุเขซึ่งเป็นธรรมปราศจากราคะและสงบระงับเป็นสุขอัคเคสังเคปสันนานังเลื่อมใสแล้วในพระสงฆ์ผู้เลิศปุญญเขเตอนุตตเรซึ่งเป็นบุญเขตอย่างยอดเยี่ยมอคัสมิงทานังทัตตังถวายทานในท่านผู้เลิศนั้น อาคังปุญญังปวัตติบุญที่เลิศก็ย่อมเจริญอาคังอายุจวันโนจะอายุวันนะที่เลิศยะโสกิติสุขังพลัง และยศ เกียรติคุณสุขะพละที่เลิศย่อมเจริญ อคัสทาตาเมทาวีอาคธรรมสมาหิโตผู้มีปัญญาตั้งมั่นในธรรมอันเลิศแล้วให้ทานแก่ท่านผู้เป็นบุญยเขตอันเลิศ เทวภูโตมนุสโสวาจะไปเกิดเป็นเทวดาหรือไปเกิดเป็นมนุษย์ก็ตามอคัปปโตปโมทตีติย่อมถึงความเป็นผู้เลิศบันเทิงอยู่ดังนี้แล นี่ก็เป็นบทที่นิยมใช้ในคราวกรณีพิเศษนะอย่างเช่นโยมทำบุญถวายอาหารกรณีเขาเรียกว่าอาหารประณีตพิเศษพิเศษเนี่ยนะตามที่ชาวโลกเขานิยมกันนะก็จะให้บทนี้แหละเขาเรียกว่าบทอัคคโตเวนะพระเขาเรียกกันชื่อกันอย่างนั้นเนี่ยก็แปลความหมายให้ฟังไปแล้ว อีกบทหนึ่งที่มีปรากฏอยู่ใน อังคุตตรนิกายปัญจกะสกนิบาตว่าด้วยโภชนะทานสูตรว่าด้วยการให้โภชนะ บทนี้ เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัส เอาไว้ว่า ภิกษุทั้งหลายทายกผู้ให้โภชนะชื่อว่าให้ฐานะ5ประการ แก่ปฏิคาหกฐานะ5ประการอะไรบ้างคือ1อายุ2วรรณะ3สุขะ4พละ5ปฏิภาณ ครั้นให้อายุแล้วย่อมมีส่วนได้อายุอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ครั้นให้วรรณะแล้วย่อมมีส่วนได้วรรณะอันเป็นทิพย์หรือเป็นส่วนของมนุษย์ครั้นให้สุขแล้วย่อมมีส่วนได้สุขอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ครั้นให้พละแล้วย่อมมีส่วนได้พละอันเป็นทิพย์หรือเป็น ของมนุษย์ครั้นให้ปฏิภาณแล้วย่อมมีส่วนได้ปฏิภาณอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ภิกษุทั้งหลายทายกผู้ให้โภชนะชื่อว่าให้ฐานะ5ประการนี้แล จากนั้นท่านก็จะตรัสสรุปเป็นพระคาถาซึ่งเราเรียกกันว่าโภชนะทานานุโมทนาคาถานะ ใช้สวดอนุโมทนาต่อจากสัพพีในงานมงคลหรืองานทำบุญทั่วไปบทนี้เราก็จะได้ยินได้ฟังกันบ่อย จะเรียกว่าบทอายุโท อายุโทพระโททีโรผู้มีปัญญาให้อายุให้กำลังวันณโทปฏิภาณโทให้วันณะให้ปฏิภาณสุขสะทาตาเมธาวีผู้มีปัญญาให้ความสุข สุขังโสอธิคัจฉติย่อมได้ประสบสุข อายุงทัตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโทบุคคลผู้ให้อายุพละวันณะสุขะและปฏิภาณ ทีคายุยสวาโหติยัตถะยัตถุปปัชชตีติบังเกิดในที่ใดๆย่อมเป็นผู้มีอายุยืนมียศในที่นั้นดังนี้แล นี่ก็เป็นบทที่พระจะนิยมสวดสาธยายให้กับพวกเราเราก็จะได้ยินกันบ่อยๆนะอายุโทพละโททีโรจะได้เข้าใจสักทีว่านี่คือความหมายมาจากตรงนี้นะมาจากพระสูตรนี้ แล้วก็มาบทสุดท้ายที่ยังไงยังไงก็จะต้องมีบทนี้จะเป็นงานมงคลหรืองานอวมงคลก็ตามเขาเรียกเป็นสัพพมงคลคาถาสัพพมงคลคาถาเนี่ยเป็นบทส่งท้ายที่ปิดท้ายรายการ แล้วก็เป็นบทที่แต่งขึ้นในมาภายหลังซึ่งเวลาจะให้พรในขณะที่บิณฑบาตใช้บทนี้ก็ได้ไม่ผิดแต่ประการใดเพราะนี่ไม่ได้เป็นพุทธพจน์ไม่ได้เป็นคำสอนพระพุทธเจ้าที่อยู่ในพระสูตรในพระวินัยแต่เป็นบทที่พระอาจารย์ทั้งหลายหรือผู้มีความรู้ในด้านภาษาศาสตร์ได้แต่งขึ้นมาเป็นบทให้พร สัพพมงคลคาถา มีความหมายและมีคำแปลว่าอย่างไรภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทพดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัทธาโสถีภวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทพดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัทธาโสถีภวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทพดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธา โสถีภวันตุเตด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อนี้ก็จะเป็นบทส่งท้ายสำหรับงานมงคลและงานอวมงคลเรียกกันว่าบทภวตุศัพท์นั่นเองดังนั้นการขยายความศาสนพิธีภาคปฏิบัติว่าด้วยการกรวดน้ำรับพรก็ขยายความมาให้เราเข้าใจกันคร่าวๆโดยประมาณนี้ก็หวังว่าท่านทั้งหลายที่ได้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็จะได้เข้าใจจบขบวนความกันตั้งแต่เริ่มต้นพิธีงานบุญจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายดังนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการ ขอให้บุญรักษาขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบไปด้วยกุศลขอความปรารถนานั้นจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จขอให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงธรรมของพระพุทธเจ้าโดยง่ายโดยเร็วพลันไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานจงทุกท่านทุกประการเทอญ